แทนจาก What Zabb Man นะครับรักวุ่นวายนายรสแซ่บนะครับซึ่งจะมีการ on air นะฮะในวันที่ เก้า เมษายนนี้ในวันเสาร์ทางช่อง AmarinTV ช่อง สามสิบสี่ นะครับนี่ก็เป็นนักแสดงทั้งหมดที่จริงๆแล้ววันนี้มีทั้งน้องบอสน้องปีเตอร์นะครับมีโบแบงค์แต่ว่าเนื่องจากว่าโบมาไม่ได้ติดภารกิจรับปริญญาเออแบงค์แบงค์มาไม่ได้ครับโบมาด้วยดี
แบงค์ครับแบงค์
แบงค์ติดรับปริญญาครับผม
ครับ
และที่เหลือก็เป็นนักแสดงโดยรวมทั้งหมดจากสองค่าย KANTANA และก็ Star Hunter นะครับผม
ครับพี่โอครับวันนี้นำทีมนักแสดงมาเยอะมากๆเลยเนื้อเรื่องมันมีความแบบแซ่บยังไงฮะเล่าให้ฟังหน่อยย่อๆฮะ
ครับ จริงๆแล้ววันนี้ซีรีส์วายมันกำลังมามากๆเลยทั้งเอเชียและทั้งโลกนะฮะแต่เราเองต้องการอยากจะทำซีรีส์วายสักเรื่องหนึ่งที่ส่งเสริมวัฒนธรรมเรื่องของอาหาร
ครับ
และวัฒนธรรมไทยให้สู่ ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเอเชียทางและก็ทั่วโลกด้วย
ครับ
ดังนั้นสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยมากๆคือส้มตำ ดังนั้นเนี่ยซีรีส์รักวุ่นวายนายรสแซ่บหรือว่า What Zabb Man มันเป็นเรื่องราวของเชฟหรือว่า หนุ่มคนหนึ่งที่เก่งในเรื่องของการทำส้มตำและได้พบกับในส่วนของผู้จัดการเจ้าของโรงแรมยิ่งใหญ่
ครับ
และในนั้นก็จะมีความรักหลากหลายคู่นะที่จะเกิดขึ้นตลอดเรื่องนี้นะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของการถ่ายทอดวัฒนธรรมการทำอาหาร รวมถึงทั้งโดยเฉพาะเรื่องของอาหารไทยที่เป็น ส้มตำครับ
ไหนครับผมขอดูหน่อยว่ามือมือมือตำ
มือตำเน
พ่อตำคือคนไหน
ปีเตอร์
ครับ
ที่คนนี้เลยใช่ไหมฮะอ่ะเราให้ฟังหน่อยว่าเรา
ใช่
มีความแซ่บยังไงในเรื่องนี้คู่กับใครอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ในเรื่องนี้ก็คู่กับพี่บอสนะครับหรือว่าคุณอาทิตย์เน่นะครับผมเป็นผู้บริหารครับ
ครับ รับบทเป็นอะไรฮะ
ผมเป็นเอ่อชื่อปุ่นครับผมเป็นอ่า เป็นพ่อค้าส้มตำนะครับผมก็มีความแซ่บยังไงก็ มี ลีลาการตีไอ้ตำการตำส้มตำที่ ยูนิคมากๆครับผม
ครับ
ครับไม่เหมือนคนอื่นไม่เหมือนพ่อค้าทั่วไปครับผม
ทำยังไงฮะ
ก็ไปเรื่อยๆครับ
อ่าตามยังไงต้องไปดูในเรื่องนะฮะ
ครับแต่พี่บอสนี่คือไปเจอเขาได้ยังไงฮะชอบกินส้มตำเหรอพี่บอส
ถ้าถ้าพูดเลยมันจะเป็น spoil ไหม ก็เจอกันก็คือแฟนคลับที่ เอาง่ายๆคือเราเหมือนทะเลาะกันก่อน
อ่า
ใช่ครับแล้วก็มาเห็นกันหลังจากนั้นก็
ครับ
ตัวนี้คู่แรกส่วนอีกคู่หนึ่งก็คือแบงค์โบซึ่งวันนี้แบงค์ติดรับปริญญาก็เป็นโบน้องโบนะก็จะเป็นยูทูบเบอร์
เป็น อ่าใช่เป็นบล็อกเกอร์ครับ แล้วก็เป็นคนที่คอยไปรีวิวร้านไหนเด็ดร้านไหนดังร้านไหนเด็ดเนี่ยเราก็จะไปคอยรีวิวต่างๆ แล้วก็เราก็ดันไปเจอโรงแรมหนึ่งที่มีอ่าทางแบงค์ครับ
ครับ
ซึ่งรับบทเป็นเชฟเหมือนกัน ก็ไปรีวิวให้เขาซะเสียหายเลยแบบ
ครับ
ย่อยยับเลยครับ ก็ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นครับใช่
อ่า
แล้วก็กัดกันจนไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับ ก็ไปดูในเนื้อเรื่องได้เลย
ครับ ได้เลยครับเดี๋ยวผมขอถามสาวๆหน่อยว่าตกเฟรมเลยอ่ะ
ครับ ถ้าอยากมาเลิกดารามาเลิก
เหมือน เหมือนโดนทอดทิ้งแล้วอ่ะคนตรงกลางหน่อยฮะ
อ่าถ้าอยาก ยังไงบ้างเรื่องนี้
ค่ะ
เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ในเรื่องนี้คือสาวๆรับบทเป็นอะไรกันบ้างครับ
อ่าดารันนะคะรับบทเป็น เอมมี่ค่ะก็จริงๆอ่ะเอมมี่ก็จะเป็นคนที่ ร้ายเนาะ
อืม
ร้ายแต่ว่าจะมีความโก้ในตัวสูงก็คือจะเป็น
ครับ
ตลกร้ายอะไรแบบนี้ค่ะก็คือคนดูก็จะได้เห็นความโก้ความเปิ่นของเราแล้วก็ความแบบ วิว้าตลอดเวลาก็จะมีหลายหลายรสหลายอารมณ์ครบรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ติดตามกันยังไงก็ฝากติดตามในเรื่องด้วย
ครับ ครับ ในเรื่องนี้คือมีปีกกันหรือยังฮะนกกันไหมฮะผู้หญิงเรื่องนี้
ไม่น่าจะนกค่ะนกนกน่าจะหนูเป็นหนูค่ะ
เดี๋ยวจะได้ตีกันค่ะเดี๋ยวจะได้ตีกัน
อ่า เอาสุดท้ายครับพี่โอเดี๋ยวฝากช่องทางติดตามแล้วก็วันเวลาในการ
ครับ ครับ
on air นะครับว่ายังไง
ฝากด้วยนะฮะกับรักวุ่นวายนายรสแซ่บนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าในเรื่องในเรื่องนี้แซ่บมากๆมีครบรสเลยเผ็ดเปรี้ยวหวานมันเค็มครบรสแน่นอนเราจะเริ่ม on air กันในตอนแรกนะครับนั่นก็คือวันที่ เก้า เมษายน ทุกๆวันเสาร์นะฮะ ทางช่อง AmarinTV ช่อง สามสิบสี่ ดังนั้นใครที่อยากจะ แซ่บไปพร้อมกับเราอย่าลืมกับรักวุ่นวายนายรสแซ่บ What Zabb Man ด้วยนะครับผม
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไป insert ก่อนนะคะ